ขอบคุณน้องใบเตยด้วยนะครับผมสวัสดีครับเอาละเอาขอเสียงกันหน่อยแล้ว ยังไงวันนี้นะครับบันเทิงกันให้เต็มที่เลยนะฮะและที่สำคัญคืออาจต้องลืมเรื่องบางเรื่องที่เรารู้สึกไม่สบายใจไปสักครู่หนึ่งแล้วก็มาชมความบันเทิงกันแน่นอนนะสวัสดีคุณผู้ชมชาว Modern9 ด้วยนะครับกับ Modern9 Live Concert นั่นเองนะฮะวันนี้แน่นอนครับเราก็ทราบกันอยู่ว่าทุกวันนี้เนี่ยเครียดมากๆในเรื่องของวิกฤตน้ำท่วมนั่นเองนะครับพวกเราเหล่าศิลปินนะครับก็เลยเดินทางครับมามอบความสุขให้กับผู้ประสบภัยนะครับที่ ย้ายกันมาพักที่ชลบุรีแห่งนี้นั่นเองนะครับผมและแน่นอนครับศิลปินที่มาในวันนี้นะฮะต้องขอปรบมือเลยปรบมือดังๆให้กับพี่ติ๊กชีโร่หน่อย ก็เรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าของเราเลยนำทีมเดอะแก๊งมานะครับกับเพลงใหม่ๆล่าสุดเลยน้ำท่วมไม่มิดใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะฮะนอกจากพี่ติ๊กแล้วนะครับยังมีพี่เสกโลโซพี่วิทย์ AF นะครับคุณแอปธิดาสิริพี่จิ๊บวสุคุณโจนัทนะฮะพี่แมวจีรศักดิ์พี่ตั้มสมประสงค์พี่ไวตามินเอโอ้โหเยอะมากเลยทีเดียวกว่า30ชีวิตนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเขาจะมามอบความบันเทิงให้กับคุณผู้ชมที่อยู่ที่นี่นะครับผมแล้วก็รวมพี่แต้มชลัดเฟื่องอารมณ์ด้วยนะฮะแน่นอนครับสำหรับ Modern9 Live Concert ของเราเปิดช่องทางการติดต่อ SMS เหมือนเดิมนะครับให้ทุกท่านเนี่ยส่งข้อความมาหรือว่าส่งกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยนะครับส่งมาที่ 4111901 นั่นเองนะครับตอนนี้พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปพบกับเพลงที่เขาแต่งมาในช่วงนี้พอดีนะครับผมแน่นอนครับพี่ติ๊กชีโร่แต่งขึ้นเพื่อพิเศษให้กำลังใจพี่น้องที่ประสบภัยทุกท่านเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับกับเพลงน้ำท่วมไม่มิดใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ เสียงหน่อย สู้ไหม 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 พี่แตม
คนเราเกิดมาต้องทุกทุกคน
ตามแต่ผล บาปบุญทุนติดตัวมา
อย่าไปงอ ท้อกับโชคชะตา
คนเราเกิดมาต้องสู้ทุกคน ธรรมชาติอาจมาแค่เตือน
อย่าลืมเลือน ที่เราเคยเกื้อกูลกัน
ฉันรักเธอ เธอต้องรักฉันเหมือนกัน
รักกันและกัน เพื่อลูกหลานเรา น้ำท่วม
แต่ไม่เเคยท่วมมิดน้ำใจ ด้วยพลังกาย พลังความรักจากฉัน ที่ยืนเคียงข้างสร้างขวัญและกำลังใจ
ให้สู้ต่อไป ในโลกของความเป็นจริง
เราต้องอยู่ด้วยใจแข็งแรง
เราจะแบ่ง ความทุกข์และสุขร่วมกัน
ฉันรักเธอ
อยากให้เธอรักฉันเหมือนกัน
รักกันและกัน ยังยืนยาวนาน
น้ำท่วมแต่ไม่เคยท่วมมิดน้ำใจ ด้วยพลังกาย พลังความรักจากฉัน จะยืนเคียงข้างสร้างขวัญและกำลังใจ ให้สู้ต่อไป ในโลกของความเป็นจริง น้ำท่วมแค่ไหน ไม่เคยท่วมมิดน้ำใจ อย่ายอมแพ้อะไร ง่ายๆอย่าหมดหวังสูญสิ้นพลัง คนเป็นล้านยังคอยเป็นกำลังใจ อย่ายอมแพ้อะไร ง่ายๆอย่าหมดหวังสูญสิ้นพลัง คนเป็นล้านยังคอยเป็นกำลังใจ
สู้ไม่สู้
สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศอิมิเนน มาร่วมพลิกใจกับโครงการรักป่าสร้างคน 84 ตำบลวิถีพอเพียงของปตท.